มาแล้วครับทีมงานมืออาชีพนะครับผม แก้วนะครับ วันนี้ก็ลงแปลงใหม่นะครับ มาดูนะครับ กินข้าวปลากันนะครับ กินข้าวปลากันวันนี้ ตอนเช้านะครับกินข้าวปลากัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูหัวมันว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้รถก็ทำการ เขาเรียกว่าภาษาโคราชเรียกว่าจกหัวมันนะครับ เขาก็ใช้รถไถนะครับ เขาจะเป็นมือจกนะครับ หัวถามว่าดีไหมนะครับ ในมุมมองก็ว่าโอเคนะ หัวดีใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็เกิดห่างไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็มีการแล้งเนาะ โอ้ยอากาศเย็นนะครับ <laughs> อากาศเย็นสุดซัดสุดซัดอยู่นะครับ หัวดีนะครับ แต่ว่ามันมันห่าง ก็คือต้นเขาเกิดไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์นะครับ หัวมันก็จะถือว่าดีอยู่นะครับ พาเพื่อนๆมาเนี่ย อย่างนี้ก็คือเขาไม่เกิดเนาะ เขาไม่เกิดเขาเว้นระยะนะครับ ภาษาโคราชว่ามันห่าง มันห่างแท้เนี่ยครับ ดูหัวเขาหัวสวยอยู่นะ หัวดกหัวสวยอยู่นี่ หัวสวยดีนะครับ หัวสวยใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้นเกิดห่าง ตุ๋ยไปหลายต้นนะครับ เขาตุ๋ยเยอะ หัวสวยนะ ดกใช้ได้ หัวสวยเนี่ยใช้ได้อยู่ ทีมงานรถแรงนะครับ ทีมงานรถแรงนั่งขับแบบชิวๆนะครับ สบายๆชิวๆไปเลย โอ้ หัวใหญ่เลย หัวใหญ่หัวอ้วนดีนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าลายตาเนาะนะครับ ก็ถือกล้องเดินถ่ายเอาเลย ใช้แบบสดๆไปเลย เราไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ ไม่ได้อัปโหลดรูปจากอะไรมานะครับ เราถ่ายสดๆนะครับ ถ่ายให้ดูสดๆ โอ้ยาวจัง ว้ายใหญ่ยาวจังป๊าดเชียงเอวเลยนะครับ ใหญ่ยาวมาก มันยาวมากนะครับ โอ้โห มันยาวมาก ทีมงานนี้ก็มีหลายคนนะครับ ช่วยกันเนาะ ทั้งถอนทั้งปลูก เอ้าเกิดอะไรขึ้นนะอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะมีแต่อย่างนี้ ฝอยๆเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปหน้าวิดีโอหน้านะครับ ทีมงานก็มากันอุ่นหนาฝาคั่งนะครับกำลังกินข้าวปลากัน วันนี้ก็น่าจะเสร็จไวอยู่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย